แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ การกลับมาล้างแค้นของเทพสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับ ตอนที่ 75พรสวรรค์ของเด็กคนนี้มากจนน่าประหลาดใจ แต่ก็แลกมาด้วยไอคลั่งในร่างกายที่ยากจะควบคุม ทรัพยากรที่สกุลย่อยมีในตอนนี้ กดมันไว้ได้แค่ชั่วคราว แต่ถ้าเป็นในระยะยาวไม่มีทางเลี้ยงไหว ถึงอย่างนั้นการได้เจอคนในเผ่าที่มีคุณสมบัติระดับนี้ เผ่าฟีนิกซ์สกุลย่อยของเราอาจจะมีโอกาสกลับไปถิ่นเดิมก็ได้ ชิงหยุนไม่เป็นไรใช่ไหม ปลอดภัยดีครับ ผู้ดูแลเฟิ่งลักพาตัวหงเอ๋อมา โดนคนนั้นฆ่าไปแล้ว เขาคือ วิญญาณรบฟีนิกซ์ในตัวหวงเอ๋อถูกปลุกให้ตื่น เผ่าฟีนิกซ์ขั้นหยางจิ้งผู้นั้นจึงพบเข้า ตอนนี้กำลังกดไอฟีนิกซ์คลั่งในร่างกายของหวงเอ๋อ สำเร็จแล้ว ยานั้นได้ผลเกินคาด ข้าคือผู้อาวุโสสกุลย่อยเผ่าฟีนิกซ์ ฝนซางเฟิ่งเจ้าชื่ออะไร ยินดีจะกลับไปพร้อมกับข้าไหม ทรัพยากรจำเป็นที่เรามีทั้งหมดเราจะมอบให้เจ้า ไม่ ข้าจะอยู่กับท่านพี่ เหลวไหล ถึงแม้ทรัพยากรวัตถุดิบจำเป็นที่สกุลย่อยมีจะไม่มากเท่าพื้นที่ถิ่นเดิม แต่ก็มากกว่าเขตเล็กๆที่ นี่เป็นหมื่นเท่า คิดให้มันดีๆนะนางหนู ไม่ ข้าไม่เอา ยกเว้นจะพาพี่ไปด้วย ไม่งั้นข้าไม่ไป เหลวไหล เจ้าเด็กนี่อายุก็ไม่น้อยแล้วเพิ่งจะสำเร็จเข้าปกหัวระดับหนึ่ง เทียบกับพวกทาสรับใช้ของเรายังไม่ได้เลย เขามีสิทธิ์อะไรมาเหนี่ยวรั้งเจ้าไว้ ที่สำคัญเขาจะปกป้องเจ้าได้ยังไง อย่ามาว่าพี่ข้านะ ท่านไม่รู้หรอกว่าพี่ข้าพยายามขนาดไหน พยายามแล้วยังไง อีกหน่อยเจ้าก็จะไปได้ไกลกว่าเขาหลายเท่า โวเอ๋อ ผู้โสพูดถูก ฟีนิกซ์คลั่งในร่างกายของเจ้าแข็งแกร่งมาก บ้านเราไม่มีทรัพยากรมากพอที่จะกดมันไว้ไปตลอด ไปกับเขาเถอะ ตั้งใจฝึกฝนให้ดีอย่าได้ขี้เกียจ ข้าไม่ไป พี่สัญญาอีก3 ปีพี่จะไปหาน้องด้วยตัวเอง ไม่เอาข้าไม่ไป นางหนูทำไมถึงได้ดื้อด้านขนาดนี้ ตัวข้าร่างกายข้าข้าตัดสินใจเองได้ ต่อให้ต้องตายข้าก็จะไม่ไปจากสกุลเย่ ผู้โสได้ยินไหม ข้าไม่สนใจว่าสายเลือดของเหวอเอ๋อจะเป็นอะไร ยังไงเหวอเอ๋อก็เป็นหลานที่น่ารักของข้า โวเอ๋ออย่าดื้อ สกุลเย่ไม่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะช่วยน้องไปได้ตลอด สุดท้าย โอ้เอ๋อต่อให้เราต้องหมดเนื้อหมดตัวก็จะหาวัตถุดิบมาให้เพื่อหลาน ใช่พวกเรา คือคนสกุลเย่ แม่นางโอเอ๋อ เจ้าอยากจะให้พี่ชายต้องเสี่ยงอันตรายไปตามหาวัตถุดิบทุกที่เพื่อร่างกายของเจ้างั้นเหรอ แถมยังมีสกุลเย่ที่ต้องหมดเนื้อหมดตัวอีก เจ้าเป็นเด็กดีเด็กฉลาดไปกับข้าเถอะ <laughs> ต่อกันที่ ตอนที่76ไปกันได้แล้วโวเอ๋อ ไปเถอะโวเอ๋อตั้งใจฝึกนะ จริงสิโวเอ๋อ เรื่องตราประทับฟีนิกซ์9 วงห้ามบอกใครทั้งนั้น ถ้าใครถามให้บอก7จำเอาไว้ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะโวเอ๋อ <laughs> หลานสาวคนดีของข้า ข้าจะตั้งใจ ทำให้ดีค่ะไว้เจอกันใหม่ทุกคน3 ปีต่อจากนี้เด็กคนนี้จะต้องเติบโตขึ้นอย่างงดงามเจิดจรัส หลายเดือนต่อมา ผู้โสกู้ออกมาเถอะ โอ้ท่านรู้ด้วยหรือ ไม่ทราบว่าพลังจิตท่านอยู่ขั้นไหน45มั้งชุ คิดไม่ถึงจริงๆอายุเท่านี้ก็มีพลังจิตค่าสูงถึงขั้น45เพลงดาบก็ขั้นเหออีอีกด้วย ผู้โส มีเรื่องอะไรล่ะข้าไม่เชื่อว่าท่านมาเพื่อดูข้าซ้อมดาบเฉยๆฮ่าฮ่าฮ่าหลายวันมานี้เมล็ดไฟทิพย์กระพริบสว่างขึ้นเรื่อยๆข้าคิดว่าเปลวเพลิงเมื่อรู้กำลังจะปรากฏขึ้นแล้ว งั้นเราก็ไปกันเลย ฮ่าฮ่าฮ่าดีดี ชิงหญิงความปลอดภัยของเราในการเดินทางในครั้งนี้ข้ามอบให้เป็นหน้าที่ของเจ้านะ ความปลอดภัยของนายท่านข้าดูแลอยู่แล้ว ส่วนเจ้าคนสกุลเย่ ก็ให้เขาดูแลตัวเองไปเถอะ เจ้าก็ ดูแลแค่ผู้โสกู้นั่นแหละเดิมทีนักปรุงยาร่างกายอ่อนแอเปราะบางอยู่แล้ว โดยเฉพาะครั้งนี้ เราจะไปตามหาเปลวเพลิงเมื่อรู้ ยิ่งต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ เฮ้ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีหรอก จริงสิคุณชายเย่ อีกไม่กี่วันก็จะถึงงานประลองมั่วรื่อ ท่านจะไม่เข้าไปร่วมหรือ ถ้ากลับมาไม่ทันก็ช่างเถอะ มันก็ไม่ได้น่าสนใจอะไร จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด Subscribe กระดิ่ง ด้วยนะครับ